สำนวนไทยเกี่ยวกับช้าง ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวมาปิด หมายถึง ความชั่วหรือความผิดร้ายแรง ถึงจะปิดบังอย่างไรก็ย่อมไม่มิด เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง หมายถึง ทำเลียนแบบคนใหญ่โตหรือมั่งมี ทั้งทั้งที่ตนไม่มีกำลังทรัพย์ หรือความสามารถพอ ขี่ช้างจับตั๊กแตน หมายถึง ลงทุนทำการใหญ่โต แต่ได้ผลตอบแทนน้อย ขี่ลอดตาช้าง หางลอดตาเลน หมายถึง ทำอะไรเหมือนจะละเอียด แต่ความจริงแล้วไม่รอบคอบ หรือดูเหมือนจะประหยัด แต่กลับใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อ้อยเข้าปากช้าง หมายถึง สิ่งของหรือผลประโยชน์ที่ผู้อื่นได้ไปแล้ว ย่อมเอาคืนได้ยาก